สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายนะคะวันที่ หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ห้าพฤษภาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ ห้าพฤษภานะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้านะคะสองและหนึ่งนะคะ เด่นรอบบ่ายห้าและสี่นะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้านะคะบนมา เก้าหนึ่งห้านะคะพี่น้องล่างเจ็ดหนึ่งนะคะเข้าคู่หนึ่งห้านะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้อง รอบบนมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ รอบบ่ายนะคะให้ห้าและสี่บนมาหกสามแปดนะคะพี่น้อง ล่างเก้าสี่นะคะเข้าคู่สี่เก้าเก้าสี่ตัวกลับนะคะพี่น้องคะ มาค่ะมาต่อวันที่หกพฤษภาคมนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะบางวันก็เข้ามากบางวันก็หลุดนะคะ มาค่ะมาต่อวันที่หกค่ะหกนะคะพี่น้องคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ห้ามาคำนวณนะคะรอบเช้าก่อนนะคะ สามตัวบนและสองตัวล่างนะคะสามตัวบนเก้าหนึ่งห้า สองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้อง เก้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดนะคะใจขออนุญาตเขียนสลับกันนะคะพี่น้องเขียนสลับกันเนาะค่ะเนาะเขียนผิดก็เลย ตามเลยเลยนะคะได้ยี่สิบสามนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบสองลบหนึ่งเหลือยี่สิบเอ็ดนะคะ เด่นรอบเช้านะคะพี่น้องอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะสองนะคะใจมักสองหนึ่งค่ะพี่น้องคะ สองหนึ่งนะคะสองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองหกแล้วก็สองสี่ค่ะ หนึ่งนะคะพี่น้องคะหนึ่งนะคะหนึ่งเก้า หนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าก็ชอบเหมือนเดิมนะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหกนะคะวันนี้หนึ่งมาหลายตัวนะคะพี่น้องคะ วันนี้ใจชอบหนึ่งนะคะ แอดมินชอบเลขหนึ่งนะคะหนึ่งก็เลยมาเยอะนะคะตอนรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายนะคะก็จะเอาผลการออกรางวัลห้าพฤษภารอบบ่ายมาเหมือนเดิมนะคะสามตัวบนและสองตัวล่างค่ะ สามตัวบนหกสามแปดนะคะสองตัวล่างเก้าสี่นะคะพี่น้อง หกบวกสามบวกแปดบวกเก้าบวกสี่ได้สามสิบนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าลบหนึ่งเหลือยี่สิบแปดค่ะ จับตัวเด่นสองตัวนะคะเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะเก้านะคะใจมักเก้าสองค่ะพี่น้องคะเก้าสองเก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม เก้าแปดแล้วก็เก้าสี่นะคะ แปดค่ะแปดสอง แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดสี่นะคะแล้วก็แปดเจ็ดค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วตามมักเนาะค่ะเนาะสูตรนี้เป็นสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ ตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะทั้งบนทั้ง ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจบคลิปใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ